สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนถั่วฝักยาวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แนะนำตัวหน่อย
แม่จำปาเจริญรอยค่ะ อยู่บ้านโคกจานอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ตราการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีถั่วฝักยาวที่เราเห็นพื้นที่เท่าไหร่ครับ
จ้า ไม่ถึงไร่ค่ะ
ไม่ถึงไร่เนาะประมาณงานหนึ่งได้ไหม
จ้า จ้าประมาณงานหนึ่งแหละ
งานหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เริ่มเก็บผลผลิตยังครับ
เก็บแล้วค่ะ รอบหนึ่งแล้วรอบที่สองกำลังออกดอกอีกออกผลอีก
นะครับกำลังอยู่ในช่วงของเริ่มเก็บผลผลิตนะครับ
จ้า จ้า
ต้องถามก่อนว่าถั่วฝักยาวรอบนี้เนี่ยนะครับฤดูกาลเนี้ยมันดีกว่าทุกรอบไหม
ดีค่ะ
มันดีกว่ายังไงฮะ
มันออกดอกดีแล้วก็ผลผลิตมันได้มาก
นะครับออกดอกดี
แต่ ทุกปีไม่ได้ฉีดอย่างนี้นะคะ ไม่รู้
นะครับ
ปีนี้เอามาใช้ดู <laughs> ก็ได้ผลดี
เอา อะไรมาใช้
เอาโพธีค่ะ
นี่นะมาใช้ฉีดไปกี่ครั้งครับ
จ้า 5 ครั้งค่ะ
5 ครั้งนะครับหมดไปเท่าไหร่ละโฟทีเนี่ย
จ้า อุ้ยยังไม่ถึงกัน ครึ่งซองเลย
เหรอโอ้ยยังใช้ได้อีกเยอะประหยัดไหมแบบนี้แม่
มันดีมากค่ะ ประหยัดค่ะ
ความรู้สึกของคุณแม่เอาโฟทีมาใช้เนี่ยถูกหรือแพง
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเนาะ
เพราะว่ามันได้ผลดีค่ะ
นะครับ มันดีกว่าทุกรอบที่เราเคยใช้มาใช่ไหม
จ้า
นะแล้วปุ๋ยอะไรได้ใส่มากๆไหมหรือยังไง
ไม่ใส่นิดหน่อยค่ะ
นะครับใส่นิดหน่อยเพราะเราฉีดตัวนี้
จ้า
นะครับเป็นหลักโอเคนะครับแล้ว
ทุกปีไม่รู้นะนี่
นะ
ทุกปีไม่รู้ว่าไม่มี <laughs> ของดีอย่างนี้จ้า
เพิ่งมารู้ปีนี้
เพิ่งรู้ค่ะ
แล้วถั่วฝักยาวเนี่ยนะครับมีคนซื้อไปแล้วเขามาชมไหมว่ารสชาติอะไรมันเป็นยังไง
มันกรอบมันหวานค่ะ
ลูกค้าติดใจไหม
จ้า
นะครับถ้าเป็นแบบนี้แม่จะใช้ต่อไปไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ ให้คะแนนนิดให้คะแนนสักหน่อยนึงครับว่า 4T เนี่ยใช้แล้วมันเป็นยังไงให้คะแนนสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
อุ้ยกระเต็มร้อยเลยค่ะ
โอ้โหให้เต็มร้อยเลยนะสุดยอดมากๆเอาใจช่วยครับขอให้เก็บผลผลิตแบบนี้ไปเรื่อยๆครับในส่วนของถั่วฝักยาวของคุณแม่นะครับแล้วก็ที่แน่แม่ไม่ได้ใช้แค่ถั่วฝักยาวเนาะเราเห็นเนี่ยนะครับมีหลายอย่างแม่ฉีดกับอะไรบ้างนอกจากถั่วฝักยาว
ค่ะ ค่ะ ฉีดบางน้ำแม่นบ่ <laughs> ฟักทอง หมดทุกอย่างเลยในสวนนี้ฉีดหมดทุกอย่างพริก
พริกก็มี
ฉีดหมดมะเขือ
มะเขือก็มี
ที่บ้านก็มีมะเขือ
นะครับคือ
ออกผลดี
ได้ดีหมดเลย
จ้า
คือฉีดอะไรก็ดีหมด
จ้า ดีไปหมดนั่นแหละ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณแม่มากครับนะครับ เขาเรียกอะไรเปิดสวนให้เราได้ชมกันนะครับกับพืชต่างๆโดยเฉพาะยิ่งถั่วฝักยาวนะครับอยู่ในช่วงของการเก็บผลผลิตวันนี้ผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ